สวัสดีครับ ผมศักรินทร์คนโกสตูดิโอบันทามีแต่โกไปนาเงินใส่กับพ่อมีนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขูสุขคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูออฟนะครับอ่าที่ค่ายกกแต้สตูดิโอนะครับสตูดิโออ่าพี่น้องเสียงดังอีกแล้วอยู่ข้างสระเสียงดังอีกแล้วนายที่แพ้เก่าอีกแล้วเด้อพี่น้องเลยครูนี่คันบ่แล้วเดี๋ยวจะให้อาจารย์ท่องใสเราทำการตักเตือนให้อยู่นี่อ่ะเดี๋ยวไปเมืองกันครับเพิ่นพานนั่งเฮ็ดหยังกันสวัสดีครับน้องลังโอ้น้องแพทริกนะครับ มาแล้วแมวล่ามาแล้วลงกันนะคือเสียงดังแท้ผู้ใดเป็นหยังเมาแต่เช้าแท้เอาผู้อื่นเขาคือว่าเป็นจังไหนเจ้าคือโพดแท้
จักบ่ฮู้คือกัน
เป็นจังไหนอยู่นี่
ข่อยรู้สึกว่าข่อยบ่ปกติแล้วล่ะ
อ๋อ
เออ
เจ้าถอนแต่เช้าไง
อืม
เออ
อ่า
แม่นบ่
อืมนี่เดี๋ยว
นี่ล่ะจั่งว่าบ่อยากให้กินเหล้าตอนเช้า
บ่
อืม
เราก็เว้ากันหลายเทื่อแล้ว
เออสวัสดีพี่วุฒิครับสวัสดีผู้กำกับนะครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ต๊อกั
คร บ
เป็นจังไหนอยู่นี่คือเสียงดังแท้ไอ้ต๊อกเจ้าเป็นจังไหนให้ถามแหน่
โอ้ยไอ้ถอนมื้อเช้านี่ไปสองเบรก
อ่า
อาการมันเลยบ่คงที่
อ่า
อ่ากำลังกำลังนั่งคุยกับ อาจารย์ก้องศิลป์
ว่า
อ่าแต่อาจารย์ก้องศิลป์เผลอไอ้ก็ร้อยปั๊บเออ
อืม
ไปสู่ยาวเรื่องอาการว่าซั่น
อืม
ไอ้ก็ไปร้อยเปกแล้วเว้ย
อืม
เออ
บอกเราเนี่ยผู้กำกับบอกเราเนี่ยไอ้ใส
นี่ล่ะครับ ก็คือ
อืม
จั่งใดล่ะ ตอนเช้าบ่อยากให้กินเหล้าเด้อ
อืม
เพราะว่าเราต้องเฮ็ดงานเนาะ
ครับ
แล้วงานก็จั่งถอนจั่งหยังก็ได้
อืม
ตัวนี้เช้ามาถอนเลยนะครับ เดี๋ยวงานมันสิบ่ไปหั้นนะ
อืม
ก็พยายามจะบอกเพิ่นอยู่ แต่เพิ่นก็บ่ฟังก็ลุกมาก็ดอยหั้นนะครับ
อืม
ถือบ่ได้
ต้องมีว่ากันแน่ล่ะมัน
แม่นครับก็ต้องตักเตือนกันแหน่
ยามมื้อเช้าบ่อยากให้กินอ่าสายๆมาก็ว่าไปถ่ายนั่นถ่ายนี่มันก็
แม่น อืม
บ่คือแม่นบ่ไอ้วุฒิ
ก็บ่คือ
อ่าไอ้วุฒิบอกเราแน่นี่เอ้าบอกแน่
ก็คือว่า
ไอ้ดาไม่
นะ
บักกอกซับเอาเลยล่ะ
อืม
คือว่าต้อง
มึงสิเว้าค่อยเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ทำงานก่อน
ถีบไปนี่สิบุญง่ายกว่า
อืม ใจเย็นใจเย็นโอ้ยออกลูกแข็งแกร่งแท้
ใจเย็นนี่ล่ะนี่ล่ะคันเมาแล้วเป็นแนวนี้ล่ะ
เออ
จับไว้จับไว้จับไว้
จักสิว่าจั่งใด
อืม
ไม่จับไว้จับไว้
เว้าทำไม
อืมโอ้เสียงดังแท้เฮ็ดเอาซะบ่
<laughs>
เอ้าบอกเพิ่นแหน่เฮ็ดจั่งใดนั่น
คือว่าตอนค่ำจั่งกินเนาะนะครับ
อืม
คือว่ากลางวันก็
เฮ็ดงาน
เฮ็ดงาน
ถ่ายคลิปหาคอนเทนต์เฮ็ดอืมผู้กำกับเราก็มาอยู่นี่ก็ผู้ถ่ายหั้นหานั่นหานี่ให้เฮ็ดอยู่
โอ้ย
ครับ
อืม
จะเป็นกระเทยบ่ครับ
แหม่เมาแล้วช่วงนี้
ไปกันใหญ่แล้วบาด
อืม
เว้าหวานเนาะเสียงเจ้า
แม่
โอ้ยอยากกอดเด้อยากบาดหอมแก้มเลยนะ
อืม
เออ
เอาเบิ่งล่ะ <laughs> เออ
น้องเก็บอ้าย
เลาเมาเลาเฮ็ดได้เบิดเดะ
อืม
<laughs>
เฮ็ดไปถีบทั่ว เอา
เจ้าเป็นจังไหนเจ้าย่านข่อยอีหยัง
เอา
นางลงหนีข่อยสิเว้าสู่ฟัง
ญาติ
เออ
กลัว
เอา
อืม
เจ้าสิมาย่านข่อยเฮ็ดหยัง ไม่เว้ายากว่าอีหายเถิดซะบ่
แน่คือบอกแนวนั้น
กำลังหัน
แน่
ปีนบึบ
เดี๋ยวข้อยสั่งเจ้าแล่นอ้อมซ้ายนี่จักสิบรอบเนี่ย อ่าเนี่ย อ้าวเต้นผู้ใดล่ะนี่ ห่วย
สูงกว่าละบ่
เต้นบ่นี่ ครับกำลังถมทีนะครับใกล้แล้วนะครับ ใกล้เป็นแล่นมาอีกบ้องนึงนะ นี่ เสียงดังโหวกเวกว่ายๆแต่เช้าร้อยเปียกทีละ นายศาสตร์เนี่ย
เดี๋ยวให้อาจารย์ยังต๊อกวิ่งพันรอบ
จักรอบพันรอบ
ครับ
อ๋อ
เอาสิได้
เอาจังไหน
ข่อยแล่นพันรอบแล้วอ่า
อ่าเอา
เจ้าต้องยอมให้ข่อยกอด
เอาเอาเอา
หอม
เอาเอา
คนเมา
เอา เอา เอาพี่เอาพี่ โอ้ย
อ่าอย่าออกกู
แน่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 
ได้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 โว้ย
โอ้ยเอ้ย
วันนี้ปูก็พี่นี่มาแม่
ได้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 โอ้ย
โอ้ยอย่าแล่นดีนะ
อ่า
เออ
เจ้าหัวจักเสือคึมบ่ไอ้ตอก เจ้าหัวจักเสือคึมบ่
สัวสัวสัว
มา
มา ข่อยสิบ่กลับมาบ้านให้เจ้าให้ข่อยสิกอดหอมแก้มเจ้าอย่างเดียว
แน่เออ
นี่ล่ะคันกินมื้อหน้านี่
อืมเอา
คันสามีน้ำนี่กึ่งลงเด้อคันเว้าบ่
จับโยลงซะ
ห่วย
ฟังนี่ตอนเช้านี่
เลี้ยงจระเข้ยัง
อย่าไปหาเกลืองนะ
จ้าเลี้ยงจระเข้พูนพูน
กึ่งเอาลงน้ำเรื่อย เรากินเหล้าตอนเช้าอีกพี่น้อง
พูนพูนไอ้พูนจี้นาละพูน
หัว
เอาจริงเนี่ยนั่น
เอาจริงเหรอทางนั้น
กอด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 รักกันกอดกัน
เขาต้องเขาต้องหวานไปเขาต้องหวานไป นะที่รักมามา
ที่รักอย่าหันหลังให้ยังสิ
เนี่ย คือเปลี่ยนแนวนั้นเนาะวันนี้
เพิ่นเครียดเพิ่นเครียดให้กันละเพิ่นเครียดให้กันละ
เจ้าเสียให้ยังให้อาย
เออ
อายแค่อยากกอดอยากหอมเจ้าซื่อ เจ้าสิย่านนี้อายสิจัง เฮ้ยเนาะ
เอื้อนมาเอื้อนมาเขาโฮมผีโอ้ยยืนตากแดดยังน่ะ
มาให้อภัยแล้ว <laughs> ฉันหยุดเลย
อายให้อภัย
แต่ละคน
มาพี่มาพี่
โอ้หัวหัวเนอะ นี่กันแล้วก็กอดกันมาเนี่ย
อ่ะ
ญาติอาจารย์
และแล้วเขาก็ได้กลัวตามเคย และผลสรุปวันนี้จะเป็นยังไงติดตามดูแล้วกันนะครับ
เออ
ฝาก
หน้าคือบ่ขาวแต่ว่ามื้อนี้แสดงว่าตื่นแต่เช้าหน้าแดงหน้าดำเด้อแบบว้าย
แข้งเครียดเพราะว่าบ่ได้กอด
เออบ่ได้กวาด
บ่ได้จูบบ่ได้หอม
แน่
เขาตอนนี้ข่อยเบิด
หน้าใส
อืม หน้าใสบ่ ใสหยังใสปิ๊งเด้อ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอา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 
เอาเอากว่าซะจักบาทนี่เอา
ฝากผลงานนำ
ให้มันแล้วซะ
ครับผมเอาฝาก โอ้เฮ็ดคือเดี๋ยวว่า
เอาแล้วเดี๋ยว
เอาบ่ได้ เอ้ยตายแล้วเด้อ มันคือเป็นแนวนั้น
เดี๋ยวจะมาซ้ำผู้ของเขา
เหยียบโทรศัพท์กันนะเด้
เอาฝากผลงานนะครับอาจารย์
อ่าครับผม
ฝากผลงาน
ผลงานอาจารย์
ครับเพลงแต่งนะครับเพลง cover ก้องศิลป์อีสานนะครับช่องก้องศิลป์อีสานเนาะเขาบอกดีพันกัน
อืม
เอ้า
ขนาดว่าเนี่ยสอนเลยนี่
หนังละคร
หนังละครสั้นครับที่เพจกกแต้สตูดิโอแล้วก็ช่อง YouTube กกแต้สตูดิโอนะครับเป็นละครสะท้อนสังคมเนาะ
ครับ
ฝากผลงานให้ เอฟ ซี ติดตามแหน่เด้อครับ
ครับผม
ครับผม เต็มที่ครับผม
ไอ้ตอก
ครับ
ไอ้ตอกฝากยังอยู่อ่ะ
ไอ้สำหรับคลิปนี้เนาะครับก็ ก็ตามเดิมครับ เราร่วมหัวมวนกันหยอกกันธรรมดาบ่มีหยังไรครับก็คือว่าเอ่อทางใครก็แตกอ่ะเอ่อคลิป ประมาณนี้เออก็สีกมา ทุก แนวอ่า ก็สิควรความรุนแรงอหยังก็เป็นแค่การแสดงเนาะครับเนาะอ่ากับน้องนุ่งกับไอ้ ทุกคนในค่ายครับ สำหรับคลิปนี้พวกผมก็สิ
ครับผม
ขออำลาพาจากเอ่อ
บอกอะไรใหญ่
พี่พี่น้องพ่อแม่ไปก่อน
โอ้ได้
ครับขอให้พี่น้องไปก่อน
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วกันนะครับ
ครับสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บสวัสดีครับ เอาเอาอย่างน่ะ
ไหน
ผู้ใด อะไรเจ๊เจ๊อะไรเนี่ยเอาปาดสุดล้านเยอะโว้ย
อีกตอนจบ
สวัสดีค่ะ
ไป
สวัสดีนะคะ
สวัสดี สวัสดีเสียปูนะครับสวัสดีเสียปูครับ
จับซื้อจับไทยชื่อกันเนาะแค่ยากเลย
เออ
จูยูอาญา
เอา เขาอัน เอฟ เอส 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 เนี่ยนี่
ใช่ว่ายังไม่
บ่มีใส่ ครับกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้องเด้อมา